ตายไหม
ไอ้โนไอ้โนเดี๋ยวมันตาย มาสัมพุทธัสสะ เอาให้ตาย เอาแม่งให้ตาย เอาแม่งให้ตาย ตายเลย ตายเลย ตาย
ถ้าตึกขยับกูฟาดตึกเลยสัตว์
ฟาดแม่งอีกที ฟาดแม่งทีอ่ะแม่งชัวร์เลย แม่งตายชัวร์เลย
ไอ้เหี้ยมันหลอกพี่กู
ไอ้เหี้ยมันหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้โนตีแม่งเลย ตีแม่งตาย สัตว์แม่งวิ่งหากู ไอ้เหี้ยเอาแม่งตาย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 ไอสัตว์ตีให้ตาย อุ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย